แม้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ของไทยจะลดลงต่อเนื่องนะคะ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีคำยืนยันของสบคถึงความชัดเจนในการขยายเวลาการบังคับใช้พรกฉุกเฉิน แต่ว่าก็ย้ำในข้อกำชับของนายกรัฐมนตรีให้พิจารณากฎหมายอื่นทดแทนไปด้วยนะคะ
ครับระหว่างการแถลงสรุปสถานการณ์ประจำวันเมื่อวานนี้นะครับโฆษกสบคก็เผยข้อมูลผลการสำรวจครับพบว่าพฤติกรรมป้องกันตัวเองจากโควิด สิบเก้า ของคนไทยนั้นลดต่ำลงหลังการผ่อนคลายมาตรการครับ นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธินโฆษกสบคอ้างอิงผลสำรวจพฤติกรรมประชาชนหลังการผ่อนคลายมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภายใต้ความร่วมมือของกระทรวงสาธารณสุขมหาวิทยาลัยและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโดยพบว่าทั้ง หก พฤติกรรมตามการสำรวจอาทิการป้องกันโดยรวมการสวมหน้ากากอนามัยและการเว้นระยะห่างอยู่ในระดับต่ำลงในทุกพฤติกรรมครับ
แต่ยังไงก็ตามแต่ก็ตกทุกอันนะครับ ในช่วงเวลาสองสัปดาห์คือแปดถึงสิบสี่อ่าหนึ่งสัปดาห์คือแปดถึงสิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แล้วก็เรื่องของการเว้นระยะห่างอันนี้นะฮะเดิมก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วคือ หกสิบห้าจุดสาม ก็ลดลงมาเหลือ หกสิบจุดเจ็ด ไม่เอามือจับหน้าจมูกปากทุกครั้งจาก หกสิบสองจุดเก้า เหลืออยู่ ห้าสิบจุด ห้าสิบสองจุดเก้า ลดลงไปมากเลยนะครับต้องระมัดระวังนะฮะนี่ผมก็พยายามที่จะจับอย่างอื่นมาก็ไม่ไม่แตะหน้า
โฆษกสบคตอบข้อซักถามกรณีการพิจารณากฎหมายอื่นทดแทนการบังคับใช้พรกฉุกเฉินนะครับโดยกล่าวย้ำถึงข้อกำชับของนายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.สบค ให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณากฎหมายอื่นทดแทนโดยจะต้องพิจารณาถึงผลในทางปฏิบัติอย่างรอบด้านทั้งการป้องกันการนำเชื้อเข้าและการควบคุมเชื้อในประเทศด้วยการประมวลจากกฎหมายหลายฉบับโดยในระหว่างนี้จึงต้องขอความร่วมมือทุกฝ่ายปฏิบัติตนภายใต้พรกฉุกเฉินต่อไปอย่างน้อยๆจนถึงปลายเดือนนี้ครับ ขณะที่นายแพทย์พลวัฒน์วิทูลกลชิตผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมชี้แจงถึงแพลตฟอร์ม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยชนะ ดอท คอม ว่าเป็นช่องทางการตรวจสอบร้านค้าที่ผ่านการรับรองมาตรฐานมีการแสดงจุดที่ตั้งของร้านและความหนาแน่นของผู้ใช้บริการและถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ในการป้องกันโรคไม่ได้ เพื่อจุดประสงค์อื่นนะครับและเป็นผลดีกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะในกรณีที่พบผู้ติดเชื้อให้สามารถเข้าสู่กระบวนการกักกันโรคได้ทันท่วงที ส่วนการสรุปสถานการณ์ประจำวันเมื่อวานนี้พบผู้ป่วยยืนยันใหม่ สาม คนครับทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สามพันยี่สิบแปด คนอยู่ระหว่างรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยสิบหก คนไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมโดยผู้ป่วยใหม่ทั้ง สาม คนเป็นนักศึกษาที่กลับจากประเทศปากีสถานและอียิปต์ซึ่งทั้งหมดอยู่ในสถานกักกันตัวของรัฐครับ